ก็ มีหลายคนเหมือนกันนะครับผมว่าถามว่า เกี่ยวชิ้นผมเกี่ยวยังไงนะครับผมวันนี้ก็ใช้เหยื่อแบบเป็นแบบ เม็ดนวดนิ่มนะครับผม นี่นะใช้เหยื่อไฮเกรดเป็นแบบเม็ดนวดนิ่มนะครับ นิ่มๆเลยครับผม ก็ เกี่ยวชิ้นเกี่ยวยังไง ใช้ขนมปังครับผมวันนี้ขนมปังจะเก่าไปหน่อยนะ ขนมปังวันนี้จะเก่าไปหน่อยครับผม ตะขอก็เป็นตะขอเบอร์สามนะครับประมาณนี้นะครับผม ตกแบบ balance นะครับ สาย สองขอนะครับผมสายชิ่ง สั้น ยาวประมาณสัก ยี่สิบเซนแล้วก็ชิ่งยาวก็ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ ระยะห่างระหว่างตะขอสองตะขอนี่ก็ประมาณสัก แล้วแต่ชอบนะครับผม สามเซนสี่เซนห้าเซนได้หมดเลยนะครับ แล้วเราจะมองเกี่ยว ขนมปัง เกี่ยวชิ้นขนมปังครับ บิมาครับผม ชิ้นแค่นี้นะ นี่นะครับ เกี่ยวเลย สับเข้าไปหนึ่งทีก่อนนะครับแล้วก็ โค้งเข้าไป นี่นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องบีบนะครับผมไม่ต้องบีบชิ้นเล็กๆไม่ต้องบีบนะครับผม เดี๋ยวมา อย่างนี้ เกี่ยวเข้าไป สับเข้าไปปุ๊บ แล้วก็โค้งมาทะลุนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับผม นี่ เสร็จแล้ว เม็ดรสนิ่ม แบบนี้ นี่ครับ หรือว่าถ้าใครแบบ ไม่ชอบเกี่ยวขนมปังก็ไม่เกี่ยวก็ได้นะครับผม แต่ผม ก็ชอบนะครับ ปลาตะเพียนชอบนะครับผมสำหรับเกี่ยวขนมปังผมคิดว่างั้นนะ <laughs> ก็ใช้ทอยเม็ดเล็กๆประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ ทอยตกได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ ไปลุยเลยครับผม โคนครับผม จะโดนสิครับ นี่นะครับผมขนมปังเกี่ยวชิ้น ปลาเล็กๆอย่างเงี้ยก็โฉบติดนะครับนี่ นะครับติดง่ายครับ นี่นะครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังจากที่เราวัดแบบไม่โดนนะครับมา สามสี่ ไม้นะครับเนี่ยเกี่ยวลงไปก็โดนเลยนะครับผมเป็นปลาตะเพียนเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เล็กนะครับผมไซส์นี้ก็ พอได้พอทอดอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังใช้ได้ผลครับผม